สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ่ะย้ายอีกแล้วครับย้ายอีกแล้วเจ้าก้านยาว จำบ่อนี้กันได้หรือเปล่าครับบ่อหน้าฝนของบุญรอดในฤดูกาลปีนี้ฮะ ที่เปิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณเดือนมิถุนาฮะ นี่กลับมาอีกแล้วครับ บ่อนี้มีสัญญาครับว่า ต้องให้จบภายในเดือนพฤษภาคมนี้ฮะ ถ้าไม่หมดนี่ ถือว่าคุณสละสิทธิ์ดินที่เหลือนี่ให้กับเจ้าของบ่อนะ แต่ถามจริงๆก็ เหลือน่าจะเหลืออยู่ประมาณ สามสี่ร้อย เที่ยวน่าจะได้อยู่ วันนี้ผมก็จะมาเอาประมาณสองร้อยเที่ยว อ่ะยังมีเวลาเหลือ นี่แค่ต้นเดือนครับ อ่ะมาแล้วครับ ทีมงานบุญรอดเจ้าก้านยาว กับทีมงานหกล้อดั้ม บ่อตัวนั้นบ่อน้อยๆนั่นเสเต้ยขุดไว้เพื่อ ตอนนั้นมันมีน้ำขังเนาะก็ไล่น้ำให้ลงในบ่อหลุมนั้นฮะแล้วก็เก็บพื้นบ่อให้เขาใหม่ เอาลงใหม่อีกประมาณห้าสิบเซนครับนี่เก็บก้นบ่อมาเรียบบงเลย อ่ะอย่ามาดูกันครับมาดูกัน ทางชันๆเหมือนเดิมครับขึ้นแบบขึ้นเขาแต่การขึ้นไม่น่าจะมีปัญหาสบายฮะเพราะว่าขึ้นไม่รู้กี่รอบแล้ว อ่ะ วันนี้หัวหน้าเบิร์ดขอเปิดครับ ขอเปิดเป็นคันแรก โอ้ผมไม่ได้ย้ายมาบ่อนี้ประมาณ เป็นเดือนแล้วนะ เพราะว่ามันมีบ่ออีกบ่อหนึ่งที่ว่าลอกนา เจ็ดแปดไร่กับให้ขุดดินประมาณหนึ่งไร่อะมันอยู่ในโซนเดียวกันครับ ไอโซนนั้นก็ไอบ่อตัวนั้นก็เหมือนกันครับ จะทำนาเหมือนกันกำหนดให้ผมสิ้นเดือนนั้นแต่บ่อนั้นคือฤดูกาลหน้า สามารถเอาได้ฮะ บ่อที่ว่าลอกนาด้วยแล้วก็ ขุดเป็นโค้งๆอ่ะหนึ่งไร่อ่ะบ่อหนึ่งไร่แล้วขุดเป็นโค้งๆอ่ะ นั่นน่ะสามารถไปเอาได้ปีหน้านะหลังจากทำนาเสร็จแล้วแต่ไอ้บ่อนี้ดิ หมดเขตภายในเดือนนี้ฮะ โอ้โห ตั้งแต่ทำงานมาซื้อดินมา เพิ่งมีบ่อนี้แหละกำหนดผมกำหนดเวลาฮะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ผมก็เปรียบเสมือนว่าผมเอาดินไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบ่อนี่บ่อสองไร่ครับบ่อนี้บ่อสองไร่ ยืนอยู่ข้างบนครับได้เห็นมุมกว้างดีถ้าอยู่ข้างล่างก็มีแต่แงนหน้ามอง เนี่ยดินก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละ เหลือเฉพาะทางขึ้นครับ บ่อหน้าฝนของบุญรอด อย่ามาลุ้นกันว่า จะจบไหมภายในเดือนนี้ ไม่จบนี่ไม่หมดนี่ก็ต้องมาปิดบ่อให้เขานะ นี่ต้องมาเข้ามาปิดบ่อให้เขาไอ้นั่นตัวนั้นไม่ใช่ปัญหา แป๊บเดียวมาปิดบ่อแต่ยังมีเวลาอีกต้องยี่สิบกว่าวันนะ ทันเหลือแหล่นะผมว่า ยิ่งช่วงเนี้ย คนก็เริ่มทำนากันแล้วหน้าดินหายากกันแล้ว แล้วทีเนี้ยมันไม่มีตัวเลือกแล้วครับ ถ้าไปทำมา ดินนี่ผมมีสิทธิ์หมดนะ ที่ผ่านมานี่คือมันเป็นหน้าแล้งไง ช่วงหน้าแล้งเขาก็ลอกนากันชาวบ้านก็ชอบหน้าดินกันมากกว่าดินดานครับก็เลยหันไปเอา หน้าดินกันซะส่วนใหญ่ก็เลยทำให้บ่อนี้หมดช้า อ่ะแต่นี่ก็ไม่เป็นไร คนก็เริ่มทำนากันแล้ว โอ้โหดินนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ แห้งกริก อ่ะ หัวหน้าเบิร์ดครับ ตอนนี้มาสามคันนะมีแต่รถบริษัททั้งนั้น รถร่วมยังไม่มาเลย หนักไปหรือเปล่าเมื่อคืนไม่ทราบแต่ยังเห็นไม่เห็นมากันเลย อ่ะมาสามคันก็วิ่งสามคันก่อนอีกสักหน่อยก็คงจะตามกันมาฮะ แฮ่ ขึ้นแบบแทบจะไม่เหยียบเลยนะ เหยียบดิต้องเหยียบไม่เหยียบเป็นไปไม่ได้ยังไม่เชื่ออีกเหยียบน้อยๆครับแต่เหยียบไม่มากเห็นไหม ดูหน้าเบิร์ดเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงท่อเลย เพราะว่าทางมันอยู่ตัวแล้ว วิ่งไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวแล้วทางมันแข็งแล้ว ถึงจะเป็นเนินชันๆก็ ขึ้นได้สบายๆฮะ นี่ฮะไปเลยอะคันแรก ไม่ต้องเหยียบมากไม่ต้องเร่งมาก ทางมันอยู่ตัวแล้ว เดี๋ยวงานนี้คอยดูนะ เวลาตอนใกล้เก็บบ่อนี่โอ้โหเจ้าก้านยาวนี่จะต้องล้วงลึกยกสูงนะคิดดูเอากี่เมตรเนี่ย ไม่ใช่หกเมตรเลยบ่อลูกนี้ นี่ <laughs> ตอนเก็บงานนี่ก็จะหนักหน่อย แต่ตอนนี้สบายๆอยู่ฮะ รอบที่แล้วอะ ยังว่าถ้าเอาระดับแรกอะ ผมคิดว่าดินน่าจะหมดแล้วนะ แต่ผู้รับเหมาเลย ประบอกผมว่า เตรียมดินไว้เลยนะประมาณสี่ร้อยเที่ยว ผมก็เลยให้ เสียเต้ยลงไปกวาดเอาลงอีกห้าสิบเซนครับเพื่อปรับระดับเพื่อให้ก้นบ่อดูเรียบ เลยได้ดินเพิ่ม สุดท้ายดินก็เหลืออย่างที่เห็นนี่แหละฮะ ทีแรกจะหมดแล้วนะถ้าไม่เอาลงต่ออีกนะไม่ลงต่ออีกประมาณห้าสิบเซนนะ แทบจะหมดแล้วครับรอบแรก รอบนี้ก็ยักผมก็คิดว่า ไม่หมดก็เหลือน้อย อย่าดูกันเรื่อยๆฮะ ดูกันเรื่อยๆนี่แหละครับบ่อหน้าฝน โอ้มาเปิดจนช่วงเดือนมิถุนายนนะ ช่วงนั้นฝนกำลังตก บ่อยด้วย อืมเสียเตยกวาดให้หมด พยายามทำให้ก้นบ่อให้สะอาดที่สุดครับ ดูดิขนาดน้ำลงไปตอนนั้น เต็มบ่อเลยนะ เนื่องจากอากาศมันร้อนมันระเหยฮะ เลยยุบเหลือแค่นั้นแหละ โอ้มองอย่างนี้ดูเหมือนเยอะจริงๆนะดินเนี่ย ไม่ใช่จะตกห้าร้อยเที่ยวเลยเนี่ยบ่อเนี่ย ดินเหลือเนี่ย เหมาถมที่หนึ่งไร่ได้สบายเลยนะดินที่เหลือเนี่ย ถ้ามีที่ถมที่ ไร่หนึ่งสูงเมตรหนึ่งนะผมว่าพอดีเลยดินเนี่ย หมดพอดีเลย อ่าอ่าอ่าคนไหนเบรกไม่ดีต้องระวังหน่อยนะอย่าปล่อยเกียร์ว่างมานะเวลาไหลลงมานี่ใส่เกียร์มาด้วยครับ อันตรายนะพยายามใส่เกียร์มาด้วย ประเภทที่ว่าปล่อยเกียร์ว่างอาศัยเบรกอย่างเดียวบางทีไม่อยู่ก็มีนะ ถ้าเบรกไม่อยู่นี่อย่างน้อยก็มีเกียร์คาไว้ฮะค้างไว้ให้เราช่วยเรา อย่าปล่อยเกียร์ว่างไหลลงมานะทุกกรณีฮะ บนลาดยางก็เหมือนกัน เวลาลงเนินมา ชันๆอย่างเงี้ยอย่าปล่อยเป็นเกียร์ว่างนะพยายามใส่เกียร์ฮะ ค้างเอาไว้แล้วให้ปล่อยมาเลยฮะ อ่ะน้องนัดมาแล้วครับ จะกลับเป็นสี่คันแล้วเหลือบักตอซูโม่กับหัวหน้าวายฮะ โอ้ทุบหน่อยทุบหน่อยมันเป็นก้อน นี่ สับให้มันเป็นก้อนเล็กๆแต่ถ้าดันมานี่รับรองแตกละเอียด ดินมันแห้งไง ดินมันแห้งอยู่ ถ้าใช้รถไถดันนี่ แตกละเอียดแน่นอนนะ แต่ถ้าเป็นก้อนอย่างนี้ตอนที่ดินมันชื้นนี่โอ้ ดันนี่แตกยากออกยาก อ่ะมาละสี่คันเหลืออีกสองคัน เมื่อวานตอนเย็นนี่ที่บ้านผมฝนก็ปล่อยๆนะ อยากให้มันตกหนักๆสักทีหนึ่งสงสารเกษตรกรครับ อยากให้ตกหนักๆสักเกินนะ อ่ะขยี้ขยี้ฮะขยี้เป็นก้อนเล็กๆฮะ ถามว่าขุดลงลึกอีกได้ไหม ได้นะ ยังไม่เจอดินแข็งครับ ยังได้อยู่ แต่สภาพบ่อขนาดนี้ลึกขนาดนี้ผมว่ากำลังพอดีนะ ลึกไปก็ดูน่ากลัวอีก เดี๋ยวจะว่าเลี้ยงไอ้เข้หรือเปล่า เลี้ยงปลานะไม่เลี้ยงไอ้เข้ โอ้สองไร่นี่น้ำไม่ใช่น้อยนะ เจ้าของถูกใจเลยครับมีน้ำไว้รดต้นอะโคโก้นะแกว่าจะปลูกพันธุ์นั้นแหละ โดยมากส่วนภาคใต้จะปลูกกันเยอะนะ แต่บ้านผมเริ่มหันจะมาปลูกกันแล้วแต่ต้องใช้น้ำ นี่แหละอยากได้บ่อใหญ่ๆก็จัดไป อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ